สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งน้อยแค่ 10,000 กิโลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Almera 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งน้อยขับดีมากๆ book service ครบ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะคันนี้ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ รถสีสันสวยสดใสสุดๆเลยค่ะ Nissan Almera 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านิ่มมากๆเลยนะคะ Airbag ABS ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ดูเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์ 10,000 กิโลแท้ๆเลยนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ขอคนซื้อแค่เงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปนะคะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เบาะผ้าลายสวยอีกต่างหากนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ รถอีโคคาร์คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ book service ครบประวัติเช็คศูนย์ตลอดไมล์วิ่งแค่ 10,000 กิโลหายากมากๆเลยนะคะ รถใหม่เอี่ยมเลยค่ะ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟใหม่แล้วนะคะ ไฟสวยมากๆเลยค่ะคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ 2 วันทำการทราบผลนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน และก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 นะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp60 ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ